ดู Disney+ Hotstar ผ่าน Android TV ที่บ้านง่ายๆ มาดูกันว่าติดตั้งอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview
ก็สำหรับใครที่ใช้ Android TV นะคะ ก็ให้ไปที่ Play Store ค่ะ เพื่อไปทำการดาวน์โหลดแอป ตัว Disney+ Hotstar นั่นเองค่ะ อันดับแรกก็ไปที่ค้นหาค่ะ พอหลังจากที่เราทำการค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า Disney มันก็จะขึ้นมาว่า Disney+ Hotstar ก็ให้เราไปเลือกตัวแอป Disney+ Hotstar นะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่มติดตั้งค่ะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งค่ะ ให้มันดำเนินการติดตั้งให้เรียบร้อย เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นปุ่มเปิดและปุ่มถอนการติดตั้งค่ะ ให้เราเลือกปุ่มเปิดค่ะ จากนั้นเมื่อเราเปิด Disney+ Hotstar เรียบร้อยแล้ว ให้รอสักครู่มันจะขึ้นข้อความมาแล้วให้เราอ่าน แล้วเราก็กดปุ่มดำเนินการต่อ พอกดปุ่มปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้เราทำการล็อกอินเข้าบัญชีของเราค่ะ เพื่อจะได้ดูหนังให้เราไปที่บัญชีของฉันค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ มันจะขึ้นขั้นตอนว่าเราต้องทำยังไงบ้าง ก็ขั้นตอนของมันนะคะ ก็คือเข้าสู่ระบบด้วยเบราว์เซอร์บนโทรศัพท์มือถือของคุณ 1. ไปที่ hotstar.com/th/activate 2. เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Disney+ Hotstar 3. กรอกรหัส 4 หลักที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง ซึ่งรหัส 4 หลักอันนี้เราขอเซ็นเซอร์ไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างให้ดูว่าทำยังไงบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะให้ไปที่เว็บ hotstar.com/th/activate ค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้ว มันจะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเบอร์โทรศัพท์จะเป็นเบอร์ที่เราได้ลงทะเบียนทำการสมัครไว้ค่ะ ก็ให้เรากรอกไป เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่ม continue ค่ะ จากนั้นมันจะให้เราใส่โค้ดที่ได้รับค่ะ เราสามารถดูได้ทาง SMS message จากเบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ เมื่อกรอกเสร็จให้กด continue ค่ะ มันจะขึ้นมาให้เราใส่รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับเราค่ะ ก็เมื่อกรอกรายละเอียด ชื่อเราอายุเราแล้วก็เพศเราเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มดันค่ะ จากนั้นมันจะให้เรากรอกรหัส 4 หลักค่ะ ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอทีวีค่ะ ก็ให้เราเอารหัส 4 หลักที่ปรากฏอยู่บนทีวีมากรอกนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม continue ค่ะ มันจะขึ้นบอกว่าเราสามารถล็อกอินได้บนทีวีแล้วค่ะ กลับมาดูบนทีวีค่ะ มันจะให้เรากดปุ่ม แล้วก็อ่านแล้วก็กดปุ่มตามไปนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ก็ เราได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีดูนะคะว่าเราได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วหรือยังก็ให้เราไปที่แถบด้านซ้ายมือเราค่ะ เราจะเห็นหน้าหลักใช่ไหมคะ เราเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นเบอร์มือถือของเราจะโชว์แทนที่ตรงบัญชีของฉันค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปที่เบอร์มือถือเรา มันจะขึ้นรายละเอียดบัญชีค่ะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมสถานะการสมัครสมาชิกมันขึ้นว่าไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ในขณะนี้ เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรารับชมกดปุ่มรับชมต่อค่ะ จะกลับมายังหน้าหลักค่ะ คลิปหน้าเราจะมารีวิววิธีการสมัคร สมาชิกสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็มารีวิวว่า มันคุ้มไหมมีหนังอะไรน่าดูบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปค่ะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า สำหรับคนที่ใช้ Android TV นะคะ เราก็มีทิปมาฝาก เราจะมาสร้างปุ่มทางลัดเข้าแอป Disney Plus Hotstar ค่ะ ก็ให้เลื่อนขวามาเรื่อยๆ จน เห็นปุ่มบวกนะคะ ก็กดแล้วก็เลือกยังแอปที่เราต้องการก็คือแอป Disney Plus นั่นเองค่ะ ก็เนี่ยค่ะลาเราจะเข้าไปดู รับชมแอป เราก็สามารถกดที่ Disney Plus Hotstar ได้เลยค่ะ มันก็จะเข้ามายัง แอปค่ะ เป็นไงคะง่ายไหมคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็แต่เราไม่แน่ใจว่าสำหรับ ทีวี Android รุ่นอื่นที่ไม่ใช่ เรียวมี TV อะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เปล่า อันนี้เราใช้เป็นตัว เรียวมี TV นะคะ เป็นรุ่น Android TV ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ก็สำหรับใครที่จะดูหนังนะคะ ก็เลือกหนังได้แล้วก็ให้กดเข้าไปค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มชมภาพยนตร์ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกเสียงเลือก ซับได้นะคะ ก็ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ